อ่าพี่น้องครับสบายดีครับพี่น้องครับสบายดีคือเก่าพี่น้อง
เล่าไปดีเล่าไปตั้งแต่
สบายดีคือเก่ามื้อนี้มาพบกันกับพี่น้องมื้อนี้บ่าวสุขวันนาพี่น้องเด้อมื้อนี้เอาพี่น้อง
เออนั่นแหละ
มื้อนี้ก็มาเบิ่งผู้จัดการพี่น้อง
ส่งไปส่งไปไหน ส่งไปแรงก่อนนะ
เฮ็ดข้าวหน้าหมูพี่น้องเนาะข้าวหน้าหมูเป็นข้าวหน้าหมาพี่น้อง เชฟใหญ่พี่น้องเสือขาว อ่ะพี่น้องก็จะไปรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องมีคลิปใหม่ๆพี่น้องมื้อนี้ก็ ช่วงนี้มีดาไลฟ์พี่น้องก็เลยบ่ได้ลงคอยลงคลิปพี่น้องเนาะ วันนี้เรากลับมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งวิธีหั่นไส้กรอกญี่ปุ่นพี่น้องเนาะ นี่
นาดียา
นั่นพี่น้องนะเห็นบ่เพราะว่าเมนูก็ สี่สี่อันพี่น้องสี่อันร้อยหนึ่ง พี่น้อง ร้อยหนึ่งพี่น้องสี่อันร้อยหนึ่งพี่น้องนะหรือว่าสี่ชิ้นร้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ก็เป็นข้าวหน้าหมูพี่น้อง เพราะว่านี่เพิ่นกำลังเซฟเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเซฟ นี่ก็เป็นพวงอ่าหมูเด็ดเดียวพี่น้องหรือว่าเอิ้นว่าหลอดหมูพี่น้องเนาะหลอดพี่น้อง
นี่มามามา ใส่นี่ด้วยมา
หลอดหมู
ไป เนี่ย
โอ้พี่น้องหอยสักตีนพี่น้องหอยสักตีน
หน่วยเส้นเต้น เนี่ยเต้นด้วยนี่เห็นไหม
มันมันตีนไหม
เออ เดี๋ยวดึงไปไหมเนี่ย
<laughs> สักเครียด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 มา อ่าพี่น้องมื้อนี้ก็ เพราะว่าได้มาได้บ้านพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เวลา บ่ค่อยได้ว่างพี่น้องงานหลายช่วงนี้พี่น้องโอ้มีจะไม่ใช้งานพี่น้อง ถูกไหม โอ้ ธรรมดาเนี่ยผู้เชฟเนี่ย เป็นผู้จัดการเนี่ยพี่น้องเด้อ นี่ก็ถ่ายในครัวพี่น้อง ถ่ายในครัวเลยพี่น้องพวกเราหากะ บ่ปานใดพี่น้อง กินกันกินใช่ไหม หอยสักจีน
ใช่ เก่งกันนะเนี่ยสิพี่
นี่ก็เป็นเด็กใหม่พี่น้องฮะ
ไม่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  ขาไง
นี่เป็นเด็กใหม่หลังจานพี่น้อง พี่น้องพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันเสาร์พี่น้องลูกค้าก็บ่ค่อยหลายพี่น้องแต่ว่าดีเดือยนิดนึงพี่น้องเนาะ มีลูกค้าบ่ค่อยหลายพี่น้อง จังซี่แหละพี่น้องระบบอยู่กัน ทีมงานพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็มาล้างจานพี่น้องเล็กใหม่ มีแต่ผู้หญิงพี่น้อง ลูกค้าก็ค่อยขอเพิ่นลูกค้าพี่น้อง แต่ว่าเรื่อยๆพี่น้องจะบ่ปานใดพี่น้อง อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอจบคลิปให้พี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้อง คือเก่าพี่น้องคือเก่า